กินข้าวนำกันครับนี่ตำกุ้งสดใส่มะกอก น้ำปลาร้านัวๆปลาแดกบอง ทอดปลาแห้งปลาดุกปลาคอบ้านเฮานะพี่น้องผักสดๆไปครับไปกินกับพี่ซี รับรองว่าแซ่บเวอร์พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง หยุดงานอยู่บ้านมื้อนี้ครับ มีเมนูง่ายๆพี่น้องครับ นี่ครับ บองปลาแดกบ้านเฮาตำกุ้งสดครับเด้อกุ้งสดใส่มะกอกน้ำปลาร้านัวๆทอดปลาแห้งเยอะมากพี่น้องนี่นะครับเนาะผักสดๆข้าวเหนียวอีกคือเก่าพี่น้องเลย นะครับก่อนที่กินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เพื่อซีเพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อมันหน่อยๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเลยครับเนาะ มาครับเอาหมอลายใหญ่หัน ข้าวเหนียวจำปลาแดกบอง ตำกุ้งสดเลยพี่น้องเลยล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยตำเป็นโตเลยพี่น้อง อย่า ใส่ผัก รับรองว่าแซ่บ ครับ นี่ครับปลาทูโอปลาคอบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องตากแข็งมา ตำเป็นตัวแล้วครับ บองปลาร้าพร้อม ปลาแดกบ้านเฮาพี่น้องหอม ทอดปลา ปลาคอเป็นลูกบ้านเฮาฮะ ครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮามื้อนี้ คำนี้เลยพี่น้องเลย ก้อยเป็นโตเลยตำส้มกุ้งเป็น ตำส้มกุ้งสด ตัวมันเป็นตัวเลยพี่น้องใส่มะกอกน้ำปลาแดก อากาศดีพี่น้อง แดด แดดทางหนาว ปลาแห้งแซ่บเลยพี่น้อง ตำหมกลองไปแล้ว ก้อยเป็นตัวเลยพี่น้อง นี่สิใส่ครกตำบ่ ครับ นัว หอมมะกอกห่วยๆ ไหมพี่น้อง ทอดปลาบองปลาแดกครับพี่น้อง มันมอง ผักสด มาพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ตำเป็นโตเลยพี่น้องเอ้ย กุ้ง แต่ได้กับปลาแดกบองความอีกเผ็ดๆ ใส่บักกอกหอมหื่ยๆ แซ่บว่ะพี่น้อง ปลาดุกเลยพี่น้องนี่ ทอดปลาแห้งกะบองปลาแดก เข้ากันพี่น้อง น้องเห็นไหม กุ้งเป็นโตเลยพี่น้อง กุ้งมันเบอร์21 25พี่น้อง ก็กินคำ พี่น้องทางส่วนเมืองไทยเมืองลาวห้อง ประเทศข้างเคียงพี่น้องไปกินคำ นี่ครับ ให้มะกอกนะพี่น้องมะกอกให้พี่น้อง นี่หน่วยมะกอก ออกมาจากบ้านของพี่น้องเลย หอมห่วยห่วยไหม หอมมะกอก ครับ ตากแดดดี นะหนาวนะ ความหนาวมาเยือนนะพี่น้อง ทอดปลาแห้งกับปลาแดกบองเข้ากันครับ ง่ายๆผู้เดียว เผ็ดเผ็ด ก้อยกุ้ง ตำกุ้งก้อยกุ้งเป็นตัวแซ่บพี่น้องนะ ใส่ปลาร้าใส่มะกอกโอ้ย แซ่บ ก้างปลา อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยคำสุดท้ายแซ่บๆฝากพี่ฝากน้อง ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง โอ้อิ่มแล้วพี่น้องเลยครับคลิปนี้พี่ซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับนะคลิปตำกุ้งสดใส่มะกอกน้ำปลาร้านัวๆทอดปลาแห้งบ้านเฮานะครับเนาะบองปลาแดก หอมๆแซ่บๆข้าวเหนียว กินอยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดเวียกมื้อนี้ครับ หากมักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาฝากเป็นกำลังใจนะครับบ้านน้อยๆพ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนะครับเด้อเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อสิมีอย่างมาสู่พี่น้องกินกันไว้โอกาสหน้าครับผมบ๊ายบาย